เปิ่นศรีพาเพลิน Channel วันนี้นะคะ บิ๋มจะพาทำชีสเค้กญี่ปุ่นคีโต เออ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ มาดูส่วนผสมกันเลย สำหรับส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวบิ๋มจะลงไว้ใต้รายละเอียดของคลิปให้นะคะ ให้แยกส่วนผสมตามที่บิ๋มแยก เอ่อ โถปั่นเอาไว้นะคะ ก็คือส่วนแรกก็คือเอาเนยครีมชีสไปตุ๋นก่อน ให้ละลายให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เอา เอ่อ แยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ โดยส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลอิริทริทอล ไข่แดงแยกกับไข่ขาวเอาไว้นะคะ รอปั่น เริ่มแรกนะคะ ตั้งเตาต้มน้ำให้เดือดก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะตุ๋น เอ่อ ครีมชีสนะคะ กับเนยจนกว่าจะละลายให้เข้ากันดีนะคะ ต้องเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลย ก่อนที่เราจะนำไปผสมกับไข่ เมื่อเนียนแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบที่เห็นในคลิปนะคะ นำไข่ลงตีในอ่างครีมชีสกับเนยนะคะ อ่างที่ชี้อยู่เนี่ยค่ะ แล้วบิ่มก็ลืมกดถ่ายฉากนั้นไว้ <laughs> เริ่มการกรองเลยดีกว่า ก็นำไข่แดงที่ผสมกับเนยครีมชีสเรียบร้อยแล้วค่ะ มากรองอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้ได้เนื้อครีมครีมชีสหรือว่าชีสเค้กที่ละเอียดนุ่มยิ่งขึ้นนะคะ เอาตะหลิวซิลิโคนบี้บี้บี้เนาะ ค่ะ ก็บี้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 อยู่นั้นบี้ยังไม่เสร็จอีก ขั้นตอนนี้นะคะก็คือตีเมอแรงนั่นเอง ใส่ cream of tartar นะคะ เข้าไปหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งช้อนชา หรือว่าครึ่งช้อนชานี่แหละค่ะ แล้วก็ทำการตีนะคะ แรกๆให้ทำ speed ต่ำก่อนนะ แล้วเพิ่มค่อยๆเพิ่ม speed เป็น speed สูงสุดจนกว่าจะตั้งยอดนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆนำ เอ่อ speed ให้ต่ำลงเรื่อยๆนะคะ จนหยุด เมื่อได้ได้ผิว texture ที่สวยแล้ว ตอนนี้เราก็มาเตรียมเตานะคะ warm เตาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาได้เลย ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ อยากให้ทำแบบ รักเหมือนลูกอะค่ะ มันต้องตะล่อมแป้งแบบว่าให้ให้เข้ากันโดยที่เบามือที่สุดอะค่ะ ยังไงตัวนี้ต้องทนุถนอมมันนิดนึงนะคะ ไม่งั้น ไม่งั้นครีมชีสเค้กชีสเค้กของเราอะค่ะ มันจะไม่ ไม่นุ่มไม่เนียนนะคะ เสร็จแล้วก็เทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ เมื่อเทเสร็จแล้วนะคะ ให้กระแทก พิมพ์สี่ครั้งนะคะ แรงๆเลยนะคะ แต่ไม่ใช่แรงจนคว่ำนะ หาถาดมารองน้ำร้อนค่ะ เราจะเทน้ำร้อนลงไปใต้ฐานเพื่อ เอ่อ เพิ่มความชื้นให้กับตัวเนื้อเค้กนะคะ ขณะที่เตากำลังทำงาน เสร็จแล้วก็พาไปที่เตาได้เลยจ้า ตั้งอุณหภูมิไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาไฟบนล่าง เก้าสิบ นาทีนะคะ
A few moments later.
เสร็จแล้ว หน้าตาดี แต่เราต้องแช่เย็นไว้ก่อนนะคะ หนึ่งคืนถึงจะตัดได้ มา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  ลองชิมดู
อืม ละลายในปาก
อืมอร่อย ก่อนคำนะ
อืม กินข้าวนี้ก่อน
ฝากกดติดตามให้เปิ่นศรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ